ความคืบหน้าคดีฆาตกรรมหญิงอายุ หกสิบเก้า ปีเจ้าของสวนทุเรียนแล้วนำศพไปทิ้งภายในสระน้ำในสวนทุเรียนริมถนนไร่อ้อยเขายายพริ้งที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนภูธรภาคสองได้ได้นำหมายศาลจังหวัดระยองเข้าจับตัวเจ้าหน้าที่รปภ.ธนาคารแห่งหนึ่งในเมืองจันทบุรีชื่อว่านายแดงซึ่งมีความสนิทสนมกับผู้ตายนายแดงสารภาพว่าหลังจากไปรับป้าชวีวันที่เบิกเงินที่ธนาคารจากนั้นได้ขอยืมเงินป้าโดยไปเปิดโรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อดึงเวลาให้คุยเรื่องขอยืมเงินซึ่งป้ารับว่าจะให้ยืมแต่สุดท้ายป้าไม่ให้ยืมและต่อว่าตนเองว่าเซ้าซี้ไม่ให้ก็คือไม่ให้จึงโกรธและบีบคอป้าจนเสียชีวิตจากนั้นถอดเสื้อผ้าป้าเอาสายกางเกงมามัดมือไพล่หลังจากนั้นนำลังพลาสติกจากท้ายรถยนต์กระบะมาใส่ร่างป้านำเสื้อผ้ากระเป๋ากางเกงไว้ในลังพร้อมกับร่างป้าส่วนโทรศัพท์มือถือและสร้อยคอเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงที่ตนเองสวมใส่ นายเจริญรับอีกว่าหลังจากก่อเหตุก็รอจนกระทั่งมืดค่ำก็ยกลังไว้บนรถท้ายกระบะขับรถไปยังจุดที่ทิ้งร่างในสระน้ำบริเวณสวนทุเรียนและยกลังพลาสติกลงจากท้ายรถกระบะและลากไปก่อนดันลงไปในสระน้ำพร้อมโยนโทรศัพท์มือถือและสร้อยคอของป้าทิ้งในสระน้ำจากนั้นก็ขับรถกระบะไปดื่มเบียร์กับเพื่อนคนหนึ่งสามขวดที่ร้านของนายซอแล้วกลับไปนอนที่บ้านของภรรยาล่าสุดลูกชายคนที่ห้าของผู้ตายได้เดินทางไปดูหน้าผู้ก่อเหตุขณะที่ผู้ก่อเหตุกำลังไหว้ขออโหสิกรรมลูกชายผู้ตายที่ถือรูปแม่อยู่พร้อมกับเอกสารสำนวนการสอบสวนหลายร้อยหน้าขว้างใส่หน้าผู้ก่อเหตุโดยลูกชายผู้ตายให้สัมภาษณ์ว่าตำรวจสภ.ปากน้ำประแสบอกว่ารู้ตั้งแต่วันที่เจอศพแม่แล้วว่ารปภ.เป็นคนทำแต่ตำรวจบอกห้ามบอกใครเพราะเกรงว่าผู้ก่อเหตุจะไหวตัวทันสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่จะไม่มีทางให้อภัยผู้ก่อเหตุเด็ดขาด